เพื่อนๆรู้กันไหมครับ ว่าในสงครามโลกครั้งที่ 2 มีหลากหลายประเทศที่ใช้รถถังในการต่อสู้ในแนวหน้า และในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับอีกหนึ่งรถถังที่นิยมใช้งานมากที่สุดในฝ่ายนาซีเยอรมัน นั่นก็คือ Panther Panther เป็นรถถังขนาดกลางของนาซีเยอรมัน ที่ถูกใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นหนึ่งในรถถังที่ต่อสู้กับยานเกราะของฝ่ายสัมพันธมิตรได้เป็นอย่างดี เพราะรถถัง Panther มีเกราะที่หนาและปืนใหญ่ขนาด 75 มิลลิเมตร ทำให้ได้เปรียบในการต่อสู้ Panther ถูกออกแบบในช่วงปีคริสตศักราช 1941 และเริ่มผลิตในปีคริสตศักราช 1943 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เยอรมันได้ทำให้โปแลนด์และฝรั่งเศสยอมคุกเข่าลงโดยการทำสงครามแบบสายฟ้าแลบ และบุกสหภาพโซเวียตในเดือนมิถุนายน 1941 ในเวลานั้นเยอรมันคิดว่ากองทัพโซเวียตจะมีเฉพาะรถถังเบา เช่น T-26 และ BT แต่โดยไม่คาดคิดกลับได้พบกับรถถัง T-34 และ KV-1 ในสนามรบ โดยรถถังอย่าง Panzer 4 ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับรถถัง T-34 ได้มากนัก ในขณะที่ T-34 สามารถทำลาย Panzer 4 ได้อย่างง่ายดายในระยะ 1 กิโลเมตร เมื่อเห็นดังนี้ เยอรมันจึงพัฒนารถถังกลางแบบใหม่ที่เหนือกว่า T-34 แต่เนื่องจากต้องรีบผลิตออกสู่สมรภูมิ เพราะทางฝ่ายโซเวียตเองก็เริ่มการโจมตีเข้าใส่กองทัพนาซี และกองกำลังรถถังของโซเวียตที่มีจำนวนมาก ได้ถาโถมเข้าสู่แนวรบของนาซีอย่างหนัก ฝ่ายนาซีจึงต้องรีบผลิตรถถัง Panther ออกสู่สนามรบโดยเร็ว ทำให้รถถังบางคัน มีปัญหาด้านเครื่องยนต์เสียหายทันทีหลังเข้าสู่สมรภูมิได้ไม่นาน และในยุทธการเคิร์สในปีคริสตศักราช 1943 รถถัง Panther จำนวนมาก เกิดอาการเครื่องยนต์ขัดข้อง ทำให้แสดงความสามารถในการรบไม่ดีนัก ปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ก็ได้ถูกแก้ไขในภายหลัง แต่ในแนวรบด้านตะวันตก Panther กลับมีประสิทธิภาพสูงมาก โดยรถถังหลักของสัมพันธมิตรไม่อาจต้านทานได้เลย โดยในการลุกรานนอร์มังดีฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช 1944 รถถัง Panther ของเยอรมันได้ทำลายรถถัง M4 เชอร์แมนของสหรัฐอเมริกาไปเป็นจำนวนมาก ไม่แพ้รถถังไทเกอร์วันเลยทีเดียว แต่เนื่องจากรถถัง Panther เป็นรถถังที่ออกแบบมาดีมาก ทำให้ต้องการช่างเทคนิคที่มีความชำนาญสูง ทำให้ผลิตรถถัง Panther ได้ไม่มากนัก อีกทั้งช่วงปลายสงคราม กองทัพอากาศสัมพันธมิตรยังได้ทิ้งระเบิดโจมตีโรงงานผลิตอาวุธของเยอรมันอย่างหนัก ทำให้ผลิตรถถัง Panther ออกมาได้น้อย และแล้วเวลาต่อมา นาซีเยอรมันกลายเป็นฝ่ายแพ้สงคราม Panther ก็ได้ถูกปลดประจำการในกองทัพเยอรมัน แต่ด้วยการออกแบบอันยอดเยี่ยม ทำให้ Panther กลายมาเป็นต้นแบบในการผลิตรถถังของโลกเสรี และโลกคอมมิวนิสต์ในช่วงยุคสงครามเย็น เป็นเวลาต่อมา ในปัจจุบันนี้ มี Panther ไม่กี่คันเท่านั้นที่ยังคงเหลืออยู่ โดยถูกนำมาแสดงในพิพิธภัณฑ์และงานแสดงทั่วโลก ตัวอย่างของยานเกราะที่ยังคงมีสภาพสมบูรณ์ที่สุดคือ พิพิธภัณฑ์ Canadian War ในออตทาวา รายละเอียดของรถถัง Panther นั้น มีน้ำหนักอยู่ที่ 45.5 ตัน ยาว 8.87 เมตร มีส่วนสูง 2.97 เมตร และกว้าง 3.34 เมตร และมีเกราะหนาที่สุดอยู่ที่ 3.94 นิ้ว เครื่องยนต์ Maybach HL 230 P30 V12 ให้กำลัง 700 แรงม้า ความเร็ว 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัศมีทำการอยู่ที่ 200 กิโลเมตร อาวุธหลักคือ ปืนใหญ่ขนาด 75 มิลลิเมตร และอาวุธรองคือ ปืนกลขนาด 7.92 มิลลิเมตร 2 กระบอก และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของรถถังยอดนิยมเป็นอันดับต้นๆ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของรถถังยอดนิยมเป็นอันดับต้นๆ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของรถถังยอดนิยมเป็นอันดับต้นๆของฝ่ายนาซีเยอรมัน ที่ถูกใช้งานเป็นจำนวนมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ